สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมากเม้นมากยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
แค่อยากจะเว้นไว้ให้คิดเว้นไว้สักนิดใจฉันจะเธอนั้นจะแค่อยากจะเว้นไว้ให้คิดเว้นไว้ให้ที่ไหนได้ไหม ใครนั้นจะแค่เธอ
ตอนนี้ถือว่า น้องแอนก็ร่างกายแข็งแรงนะเวลาเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อได้ถูกส่วน เป็นข้อดีข้อที่ต้องแก้ก็คือไปดู YouTube เยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหาไอดอลของตัวเองว่าตัวเองอยากที่จะเป็นแบบศิลปินคนไหนหรือว่าอยากจะได้เสน่ห์ของใครตรงไหนมาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้น
ไม่ต้องกังวล ให้เข้ามาใกล้อีกนิดเดี๋ยวก็หาเจอ
ปกติหนูก็ชอบดูเกาหลีอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบดูเจนนิเฟอร์โลเปสค่ะ อย่างเจนนิเฟอร์โลเปสใช่ไหมคะก็ชอบตรงสีหน้าค่ะ อารมณ์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนเหมือนเพลงที่หนูชอบดูก็จะเป็นแบบออกแนวคล้ายๆของแนวเพลงตัวเองค่ะเซ็กซี่เท่ๆหน่อยแล้วก็จะมีแบบสีหน้าอารมณ์ที่แบบ จิกดุดันอะไรเงี้ยก็ ชอบค่ะส่วนเกาหลีก็จะดูพวกเรื่องท่าเต้น performance อะไรเงี้ยค่ะเขาดูแบบเป๊ะ ก็จะดูควบคู่กัน
แค่อยากจะเว้นไว้ให้คิดเว้นไว้สักนิดใจฉันจะเธอนั้นจะแค่อยากจะเว้นไว้ให้คิดเว้นไว้ให้ที่ไหนได้ไหม ใครนั้นจะแค่เธอ
ตอนนี้เต้นเป๊ะอยู่แล้วพอยิ่งตัวเองเต้นดีมากอยู่แล้วใช่ไหมมันทำให้แบบเด่นออกมาทางด้านเต้นเราก็จะกลายเป็นว่าเวลาเรามองจะเห็นแต่น้องเต้นอยู่คนเดียว แต่จริงๆมันคือการร้องเพลงเราต้องแบบเหมือนต้องให้น้องแบบว่า คิดใหม่ว่าตัวเองคือศิลปินแล้วไม่ต้องจริงๆบางอย่างไม่ต้องไปใส่ใจกับท่าเต้นมากขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราเต้นให้ถูกตามที่แบบบอกมาแต่ว่าไม่ต้องอัดเต็มใส่แรงทุกท่าหรือว่าอะไรแบบที่แดนเซอร์เขาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แค่ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าศิลปินจะต้อง มีอะไรที่แบบ คนดูอยากดูหรือว่ามันต้องหาเสน่ห์ให้ตัวเองมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองครับสำหรับน้องแอน
หนูว่ามันอยู่ที่การฝึกฝนแหละ ใช่เราพยายามต้องดูแล้วก็ทำแล้วก็จำบ่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินอะไรเงี้ยเราสามารถแบบพัฒนาไปได้เรื่อยๆค่ะ อ๋อ ก็พี่ๆในวงใช่ไหมคะ ก็ทุกคนก็รักกันมากขึ้นค่ะ คุยกันเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็มีชวนไปกินข้าวไปเที่ยวไป เดินเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ ก็การทำงานก็ดูแบบสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ ก็มีแบบปรึกษากันได้แบบอย่างสบายใจอะไรเงี้ย แล้วก็จะคุยกันตลอดเวลา ความพร้อมของแอนตอนนี้อะค่ะก็มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยมันยังเหลือแบบเรื่องร้องค่ะพอเราร้องได้ใช่ไหมแล้วพอมาเต้นบวกเข้าไปอย่างเงี้ยมันทำให้เสียงเรา drop ลงแล้วเหมือนต้องแบบฝึกให้แบบแรงมันอยู่ตัวค่ะ เอาจริงๆเลยนะหนูว่า ซ้อมอะมันแค่2 ชั่วโมงเองหนูว่ามันน้อยไปหนูว่ามันน่าจะแบบเวลาซ้อมอะไรเงี้ยค่ะเพิ่มมากขึ้นใช่อย่างเหมือนเช่นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอาจจะมีเวลาอยู่ด้วยกันไปเลยเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะ2 ชั่วโมงเราก็มาก็แป๊บเดียวกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยจะได้เหมือนแบบแรงมันอยู่ตัวค่ะก็อยากให้มีเวลาซ้อมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เคยมีนัดนะคะแต่บางทีแบบมันก็ไม่ได้ว่างทุกคนเลยค่ะ มันก็ถ้าสมมติว่าไม่ว่างทุกคนซ้อมไป pattern โบอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันก็เท่านั้นน่ะหนูว่ามันก็น่าจะแบบครบทีมทีเดียวเลย หนูคิดว่าตอนนี้มัน ยังขาดเรื่องเต้นนะคะยังไม่ใช่ ลายเดียวกันหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกคนยังรวมถึงตัวหนูด้วยแบบยังไม่ได้แบบเต้นออกมาเต็มๆจริงๆบวกสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยังดูไม่ออกเท่าไหร่ว่าแบบคนนี้พร้อมจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรื่องเต้นก็จะเป็นห่วงพี่วินนี่อะค่ะเพราะว่าพี่วินนี่เป็นคนเหมือนแบบหลังแข็งอะไรอย่างเงี้ยเขาเต้นได้แต่เหมือนแบบยังเขาเรียกว่าอะไรหนูคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรหูเขาฟังเพลงใช่ไหมแต่เหมือน ท่ามันไม่ไปตาม ถ้ามันไม่ตามมันก็เลยเหมือนแบบทำให้แบบ delay อะไรเงี้ยท่ามันก็จะ delay ไปเรื่อยๆแต่เขาเหมือนก็พยายามปรับอยู่เหมือนไปฟังเพลงบ่อยๆใช่มันไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะ ส่วนพี่แพร feeling ดีแต่ว่าหนูกลัวแบบเขาเรียกว่าออกมาแล้ว เสียงกรี๊ดแล้วแบบเหวออะไรอย่างเงี้ยจนแบบลืมตัวเพราะพี่แพนเป็นคนเหมือนแบบ เขาเลยไม่สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวใช่เป็นคนแบบยุกยิกยุกยิกเหมือนคน hyper อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวเรื่องนั้นค่ะแต่คนอื่นก็ยังอยู่ปานกลางเท่าๆกันหมด
เอาใหม่
ค่ะจุดที่แอนต้องปรับปรุงใช่ปะคะก็จะมีเรื่อง รายละเอียดของท่าเต้นแล้วก็เป็นพวก acting ค่ะสีหน้าลม feeling อะไรอย่างนี้
ใจฉันจุดจุดจุดเธอเล่นจุดจุดจุด ดีถ้าเดี๋ยวพี่ดีถ้าซัมหาว่าดีแต่แพรลืมเต้นเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดมาไม่ต้องเข้ามา แค่เข้ามาใกล้อีกนิดเดี๋ยวก็หาเจอใครไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆใครไม่จริงช่วยแก้หน่อย
ตอนนี้ก็รักวง Shuu ทุกคนค่ะรักทุกคนจริงๆมันไม่ได้แบบเรามาเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรแย่งชิงดีชิงเด่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบรู้สึกเป็นวงเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ รักทุกคน <laughs>
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมาก เม้นมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราจ่ายแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
เราก็อยากเป็นเหมือนไอดอลเราเนาะแบบศิลปินเกาหลีอะไรอย่างงี้อยากให้มันแบบเป๊ะขนาดนั้นเลย